บัดนี้นะ ตามไต่เต้าเว้าเรื่องเรียงกลอน เจริญพรผู้ฟังเสียงเอ่ยสำเนียงแหล่ แปลเอากลอนประพันธ์ภาค โดยมหานักเทศน์ใหม่ ใหม่กะใหม่แท้ๆ เรียนแล้วจั่งค่อยมา ความตั้งไว้นั้นนา อยากสิเล่าถึงประวัติ เถราจริยวัตร ผู้ครองธรรมแถมสอน โดยคำกลอนอีสานแล ไขมาให้โยมม่วน แต่บางส่วนอาจพลาดพลั้งอภัยข้า ว่าแน่ดึง เล่าประวัติหลวงปู่เฮาพู้นเด้อ บุรีรัมย์สถานถิ่น คูเมืองบ่สิ้น อำเภอธาตุ ภาคเสา ตูมใหญ่เป็นบ่อนเว้า เขตถิ่นคนนิยม มีพระครูวารีศรีภิรมย์ เขตการปกครองนี้นะ ย่อคำกลอนลงไว้นี่ ตอนหน้ามีจังสิว่านะ ประวัติองค์เถรา อาจารย์เฮาบ่อนพูน จังฟังแลนะ ว่าต่อไปนั้นละนา ศรัทธาโยม อ้าว จังว่าในตอนนี้ ขอไขก่อนตอนต้น สาธุชนถ้าฟังอยู่ ประวัติองค์หลวงปู่ หลวงปู่ใบเพิ่นกะเน้นเฮานี่ให้รับฟัง ย้อนกล่าวไปแต่บ่อนยังนะ เมืองใหญ่หมอแคน คือตำบลหนองแปน ขึ้นแก่นคอน นครกู ง มัญจาคีรี เขตพวง กะโยมเจ้าจงคอยคอง 4 มีนาออกจากท้องบุญใหญ่ไพศาล 2494 ปีกาลกะแม่นยามใสแจ้ง แม่จันที กะยิ้มแฉ่งดีใจได้ลูกอ่อน พ่อเฒ่าใส กะอุ้มจรดีล้นว่าซื่นชม คนกะแตกต้มต้มมาเบิ่งในเฮือนไฟ ซื่อทองใบดีจริงกะแก้วคุณคุณค่า นะ อ่อนละมุลเด้อจ้า ฉายาสกุลเก่า 2511 กะฮุ่งเมาบวชเรียนแท้แต่เณร 19 ตุลาคม 2513 แม่นมื้อเณรของพระใหม่เป็นสงฆ์นะ พระมุนีวรญาณเถร ได้เป็นองค์เจ้าคุณใหญ่อุปัชฌาย์ ฐานธมฺโม คือฉายาที่เพิ่นจัดสรรให้ นะ ความหมายตามแปลได้ ผู้ตั้งอยู่ในธรรม คือคำสอนพระสัมมา ตลอดธรรมวินัยพร้อมนะ หลวงพ่อเฮาเพิ่นกะมีใจน้อมจอมธรรมอันประเสริฐ เกิดความคิดริเริ่มแสวงทาน ผู้สอนกรรมฐานสอสอนเดินป่าพงนานะ ตามวนาแนวเขา เขตดงพงดาวนะ แสงสะกาวขาวจ้า ธรรมวินัยเพิ่นกะคองนะ ติดตามของปู่เจ้าผู้ทานจั่งแม่นดีนะ หลวงปู่ฝั้นอยู่เขตที่สกลใหญ่นครหลวงนะ ดวงมโนแนวคิดฝ่ายกรรมฐานนี้ จั่งแม่นดีหนอเหลือล้นเกินค นโลกกะเดืองนะ ฟังเบิ่งเสียงซอสอง ย่อยองว่านอบคุณ หลวงปู่ดูลย์ อาตุโล ผู้เลิศล้นครูท่านองค์เถร หลวงปู่ผางจัดจีน วัดดูนคนยองนะ เหลียวเบิ่งใสกะใสมองบ่มีหมองจักอย่างนะ ปฏิบัติตามทางธรรมเจ้าพ่อพระครู หลวงปู่ใบ ฐานะธัมโมนี่กะโกบ่ด้อยต่ำคือกันนะ ปฏิบัติตามคำครูอาจารย์สอนไว้ โยมทั้งหลายกะย่อให้สาธาโนองค์หลวงปู่ 2528 ได้ฮู้สถานหม่องบ่อนเซา ป่าช้าหนองปูนเป็นบ่อนเว้าป่าใหญ่ พอควร คิดทบทวนคำสอน ภาวนาทุกแลงเช้านะ พัฒนาใจพร้อมทางวัดวาบ่ปะปล่อย พัฒนาเรียบร้อยน้ำนั้นม่วนนำ วัดป่าประชาสันติธรรมเลิศล้ำดงป่ากรรมฐาน หลวงปู่เหลืองสมภาร เขตการปกครองนั้นนะ มีบัญชาแต่งตั้ง จออำเภอ กะงามยิ่งนะ 2534 นี้จริง พระคุณท่านได้ผ่านงาน 2557 ย้ายด้านตำแหน่งจอนะ ขอคู่เมืองแคนดงพิเศษเด้อพระครูท่านนะ พัฒนาบ่ได้ขาดทั้งสอนนอบอกสร้าง โยมกำลังหลั่งเข้ามาเว้าเล่าถาม ศิษยานุศิษย์ทุกบ้านใจยิ่งยินดีนะ พ่อพระครูวารีศรีภิรมย์นี่งามโก น ขออภัยยามข้าโง่ ผู้เขียนกลอนบ่เข้าท่า กำวาจาอย่าให้พ้อ ยามฮ้องบ่ลงคอ ผู้ที่เขียนนี้กะก็เพื่อย่อยกคุณความดีนะ พ่อพระครูวารี ผู้เพิ่นมีนั้นความฮู้นะ กิเลสมารเพิ่นต่อสู้ด้วยจิตใจอันแน่วนิ่งนะ หลวงพ่อเฮากะบ่นิ่ง ดึงส้นกิเลสหาย จบคำกลอนบั้นท้ายสิบอกบ่อนนอนหนาว หลวงพ่อเฮาปัจจุบันอยู่บุรีรัมย์พู้น ตูมใหญ่ อำเภอคูเมือง แม่นบ่อนขึ้น แถวแคนดุงพงป่า 70 ปีแล้วละนา อายุเจ้าพ่อพระครู 50 พรรษา บอกให้ฮู้ เวลากาลนั้นนานยิ่งนะ ขออิงหลักพักไว้ ย่อน้อมยื่นถวายนะ พรทั้งหลายหน่วยข่ายโพดเด่นธรรมสมนะ บารมีจอมองค์พ่อพระครูดวงแก้วนะ ขอเป็นแนวประทานให้หลวงปู่เฮาเจริญยิ่ง อายุได้ฮอด 100 สุขามันดอกเที่ยงแข็ง วรรณะใสส่องแจ้งแยงส่องโลกานะ อันพลานามัยให้อยู่ยืนดอกเด้อท่านนะ หลานผู้บรรยายเว้า ขอเซาลงไว้นี่ก่อนนะ ขอจบบทบาทนอคำกลอน ยอหลวงปู่เฮาเพียงส่ำนี้กะโยมท่านนะ ให้อยู่ดีนั่นละนา ศรัทธาโย ย หนอ หนอ กะโยมเจ้า